นี่มีหยังนี่นะ โอ้โห เอาหยังคือหลายแท้ นี่หมากเผ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ ทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม คลิปนี้ก็สิพา เมียไปไฮ่พี่น้อง ไปเก็บหมากเผ็ดเก็บหมากเต้าเก็บอิหยังต่างๆที่ปลูกในไร่นะ เพราะว่าเสียหญ้ากะ แล้วแหละพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่น เฮือนบ่าวลิดจะ มีฮีตมีของพี่น้องเพราะว่ามีจำผีนำอื่นนะก็เลย ไปเก็บหมากที่ พืชที่เราปลูกอยู่ไร่เก็บเอาเมื่อเพราะว่าจำฮีตนะเลยสิพาเราไปไปเก็บ แหน่ พาครอบครัวไปไฮ่แล้ววันนี้ หมากเผ็ดกะจักมันสิเป็นหมากส่ำใดจัก หมากดกหรือบ่พี่น้องกับหมากเต้านะ ไปติดตามพร้อมกันนี่แหละ โอเค ตอนนี้คือ ฮอดไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กำลังย่างไปหาเก็บ หมากเผ็ด เก็บหมากสาลี่ ป๊าดนี่ ดอกมังหุง ต้มจ้ำแจ่วปลาแดก แซ่บได้พี่น้อง ดอกดกขนาด นี่อยู่ลุ่มกับหมากเผ็ดนี่ กำลังเก็บหมากเผ็ดแล้วพี่น้อง อืม ยังดิบนะบ่ค่อยได้สุกปานใด เก็บหมากเผ็ดอยู่หน้าก่อน รุ่นนี้น่ะแซ่บเลย บ่เผ็ดปานใดเผ็ดแบบ ขึ้นกับหวานๆ ตัวนี้นะ ใส่กับแกงหน่อไม้โอ้ยน่าจะแซ่บคัก พอได้เครื่องก็ยังก็พอนะจักหน่อยนี่ ต้นหมากสาลี่ หมากใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ เก็บมาต้ม อันนี้จัก หมากหยังก็ลืมเลยเขาเจ้าเอิ้นนะ พอได้ฮู้แม่นบอกได้พี่น้องภาษาไทยเอิ้นว่าแนวใด ขนาดภาษาลาวลุ่มเรายังบ่บ่ฮู้พี่น้องว่าเอิ้นแนวใด เก็บหมากสาลีล่ะ อ๋อ หมากข้าวโพด มื้อนี้บรรยากาศแบบอบอ้าวพี่น้อง ถึงจะแดดก็บ่ได้แดดนะ แต่ว่า ร้อน ร้อนต้นร้อนโตพี่น้องเอ้ย หมากเผ็ดก็ บ่ได้ดกปานใด อันนี้น่าจะพวกมะเขือ มะเขือมะเขือ นี่แหละพี่น้องถ้าเราดุเราบ่ต้อง จำเป็นได้ซื้อ ต้นข้าว นี่ ยังอ่อนอยู่มะเผ็ดก็ ทันได้แก่ปานใด ยังอ่อนอยู่นะ โอเคพี่น้อง ให้เมียเก็บมะเผ็ดอยู่นี่แหละเก็บหมากเต้าเก็บหยังแล้วแล้วแต่ของเรา บัดนี้บ่ลิดอาจสิพาพี่น้องไปเลาะหานก แถวแคมป์ไร่นี่ เพื่อจะได้กินตอนเที่ยงจักหน่อยพี่น้อง ย้านบ่มีอาหารกินนะ ไปติดตามผมกัน เราสิเลาะหายิงนกแถวนี้แหละ แถวแคบๆนี่แหละว่าสิมีหรือบ่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน มาฮอดนี่แล้วเจอหางต่อพี่น้องเอ้ย พู้ เห็นบ่พี่น้อง ทางลุ่มนะ บ่าวลิดเกือบสิโดนพี่น้องเอ้ย โอ้ ใครเนี่ยเห็นก่อน โอ้ พี่น้องเอ้ย ถือว่ายังบุญ เกือบโดนต่อต่อย <laughs> ป๊าด ฮังบักใหญ่นะ ฮังต่อของเสือพี่น้อง ปาดโต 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 ป๊าด พุ้นพี่น้องเอ้ย แม่มัน แม่มันแซวแซวอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ทางลุ่มนะ อยู่ใต้ดินเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด ฮังมันก็ใหญ่เติบได้ เกือบโดน เกือบโดน เกือบโดนแล้ว โดนต่อของเสือต่อยนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยคำว่า คำว่าม่วนนะ อย่าว่าว่าเจ็บ ม่วนโลด เบิดแล้วบ่สัตว์ป่าแถวนี้ เมื่อวานซืนนี้ อ่า เห็นอันน่ะ โตสันพรนะพี่น้อง แถวนี้แหละ แต่ว่ามันแล่นไว นำบ่ทัน อ๋อ เสียงนกพี่น้อง ได้ยินอยู่บ่ ตัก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 อยู่ นำยิงนกบ่ได้ เพราะว่ามันเห็นเฮาก่อน โตก็เล่นบ่ค่อยได้มีพี่น้องแถวนี้ มีคือกันแต่ว่า คันไปออกแต่เช้า ประมาณห้าโมงเช้า หกโมงเช้า อาจจะทันอยู่พี่น้อง เฮาไปสวยๆเลย เก้าโมง สิบโมง มันก็ออกหากินมันแหละ โอ้อันนี้ก็แม่นไห้คือกันนี่จักให้ผู้ใดแต่ว่าให้คนในบ้านข้อยนี่แหละพี่น้องป๊อดเขางามได้ป๊อดโตพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่นไร่ของชาวบ้าน สังเกตเบิ่งเขาพี่น้องงามปานหยังเหมาะกับบรรยากาศทางนั้นแดดก็บ่ค่อยได้แรงปานใดโอ้งาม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 เสียงกระเล่นพี่น้องพู้นน่ะเสียงกระเล่นเสียงกระเล่นโอ้หกขนาดนี้พู้นน่ะแถวนี้แหละแถวนี้แหละต้นตัวนี้กกไม้นี่แหละพู้นน่ะอยู่ไสล่ะตัวมันน่ะสังเกตเบิ่งก่อนอยู่นี่แหละเสียงดังก็ดิเงียกเงียกเงียกอยู่บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเข้ามานี่แหละก็เงียบเลยตัวก็เล่นก็ได้จักอยู่ไสอยู่ไสออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เมื่อยปานหยังนกก็เฮาพ้อทางกะเล่นนกก็ยังตัวใหญ่ๆน่ะก็ลืมเลยสองตัวแล่นหาบ่ได้ก็เลยกลับไปหาเมียที่เก็บหมากแตงหรือว่าหมากเผ็ดเราได้หลายส่ำเลยนี่มีหยังนี่นะโอ้โธ่เอาหยังคือหลายแท้ป๊าดนี่มะเขือพี่น้องเอ้ยอืมเฉพาะมะเขือแล้วนี่โอ้เต็มเลยนี่เอ้าอยู่นี่ก็มะเขือคือกันป๊าดผสมผสานมีทั้งเห็ดมีทั้งมะแตงนี่พี่น้องป๊อดโตโอ้มีผักคู่พร้อมนี่อันนี้ก็เป็นเห็ดกันนะเอาตัวนี้ก็เมื่อจำเห็ดอยู่เฮือนมื้ออื่นเช้าพี่น้องตัวนี้นี่ก็ขิงพร้อมจักเพิ่นเอาแล้วบ่ขิงนะเห็นแต่บักพริกมักเผ็ดกับมะเขือมักแตงเห็นแต่ผักคู่เท่านั้นแหละมักสาลี่จักเพิ่นยังเก็บหยังโอ้ถ้าเรามาก่อนเมื่อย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 แฮงเมื่อยแฮงฮะ <laughs> ລະມາເລີຍ ພຸ້ນນະ. ເອ້ ໝາກ ມັນກໍໝາກບ່ວງມັນບໍ່ ລືມເລີຍ ໝາກບ່ວງ ແຊບໄດ໋. ອື້ຫື ເອີ ນີ້ຂີງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳສົ້ມ ເຮັດແຈ່ວແບບຊີຟູດຄັກເດ້ ກິນກັບຫອຍ ກິນກັບປາ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງ. ປາ ນີ້ໝາກສາລີ ໝາກຂ້າວໂພດ ໝາກຂ້າວໂພດ. ໂອ້ ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະ ບ້ານນອກບ້ານນາຂອງເຮົາ ທຳມາຫາກິນຈັ່ງຊີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອືມ
จอในอีอีจาในตัน
ຕັນ
มันก็มันเก็ดลายมันจังไข่ จานจัง
ຫວານບໍ່ໝາກແຕງນີ້ບໍ່? ຊິພາກິນຄັນວ່າຫວານ.
แต่เด็กความปลาปรีกรองเลยเหรอ
ຍຳເດ້.
นี่หมักเผ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ เฉพาะหมักเผ็ดนี่นะ คือกินกะไปเก็บเอาคืออยากไปเก็บเอาไปเด็ด มันมีอะไร เขาปลูกแล้ว มีหยังเก็บให้เบิดมีหยังเก็บให้เบิดใส่ถุง กินหมักแตงนำกันพี่น้องนี่ อืม หวานหวานหวาน อืม อืมอืม หวานขนาด ถือว่ายังไม่ได้เบิดได้พี่น้องเฮายังสิเก็บอันนะ หมักเต้าแล้วก็สาลี่ยังเก็บเพิ่มอีก ไปเบิ่งนำกัน เมียเพิ่นกำลังเก็บอยู่เก็บหมักสาลี่ นี่ โอ้ มีแต่ต้นสาลี่เลยทั้งนั้น ป้าบนไปก็ยากเพราะว่า ต้นเขามันจะยาวพี่น้องเอ้ย เนื้อมันเจาะไงล่ะ อ๋อ คุณนะ อืม ค่อยไปค่อยไป เบิ่งต้นข้าวสิหักนี่นะ โอ้ตู้ หมากเต้าพี่น้องเอ้ยนี่ นี่นี่ นี่ นี่ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่อีก มันบ่ ได้สี่ห้าหมากก็อยู่นี่ อันนี้ก็แม่นเครือน้ำมักบวบ เพราะว่า ยังบ่ได้ออกหมากนะ
ในคนในรีดอย
หึ
คนในรีดอยละ
อืม นี่ไม่ใช่เลยนี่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 เก็บหมากเต่าก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ใช่เลยมันออกหมากว่าอยู่นี่เอ้าเก็บเอาตัวนี้ก่อนนี่นี่ยังอีกหมากหนึ่งไปนี่ก่อนตัวนี้กันนี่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 เดี๋ยวเลือกตัวใหญ่ๆก่อนหน่อยนึงตัวใหญ่ๆเก็บตัวนี้เพราะว่าจะใช้กับมาต้มไก่มื้ออื่นมื้ออื่นเฮ็ดหีดพี่น้อยมีไก่จากห้าตัวนะขาไก่ห้าตัวพูนี่เอาตัวยาวๆเลยนี่นี่ยาวคักช่องหมากเพราะว่ายังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดยังอ่อนอยู่นี่ซ้ำนี่แหละพี่น้อยกำลังสิเมื่อแหละนี่
Itulah.
โอ้หมากเต่าโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปวิดีโอนี้ก็จบสั้นๆแบบนี้ก่อนมื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่งเก็บหมากเพชรหมากเต้าหมากเครือเอาผักทุกชนิดอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีกินข้าวป่าเนาะเอามื้อหน้าไปกินนำกันพี่น้องก็อยากจบช่วงนี้ไปก่อนขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบพี่น้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้บ๊ายบาย.